สำหรับคลิปนี้แพรจะมาสอนวิธีการที่เราจะทำภาพกราฟิกง่ายๆนะคะ ผ่านมือถือแค่เครื่องเดียว จะทำยังไงนั้นไปดูกันจ้า
อยากตกแต่งภาพให้สวยด้วยแอป Photoroom เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนก็เข้าไปที่แอป Photoroom นะคะ เริ่มต้นจากภาพถ่าย อันนี้แพรจะทำให้ดูเลยว่าเราสามารถถ่ายภาพจากแอปได้เลยนะคะ แล้วแอปก็จะทำการสแกนภายใน สาม วินาทีเลย หลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกไปที่ลดราคานะคะ ช่องลดราคา อันนี้เราได้ภาพแรกมาแล้วหลังจากนั้นค่ะ แล้วก็ไปแตะที่รูปภาพนะคะ แล้วก็สามารถใช้มือนั้นย่อหรือว่าขยายได้ ถ้าเราอยากจะแก้ไขตัวอักษรนะคะ ก็เข้าไปแตะเหมือนเดิมที่ตัวอักษรนะคะ แล้วก็เข้าไปแก้ไข แล้วก็เปลี่ยนเป็นราคาของสินค้าของเรานะคะ ใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้ทุกคนสามารถเลือกฟอนต์ได้ตามใจเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราจะมาเลือกภาพพื้นหลัง อันนี้ทางแอปก็จะมีมาให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากจะใช้ภาพถ่ายของเราก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลย นี่นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ธรรมชาติค่ะ เพื่อให้เข้ากับสบู่ของเรานั่นเอง ถ้าใครสบู่สีฟ้าก็เลือกเป็นท้องฟ้าก็ได้นะ <laughs> อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบ จากนั้นค่ะอยากเปลี่ยนสีป้ายก็เข้าไปแตะที่สีป้าย แล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยตามใจเรานะคะสำหรับตัวแพรเองแพรจะแต่งภาพนี้เป็นแนวทูโทนนะคะ ไม่เอาสีเยอะอะไรประมาณนี้ เราก็จะมาเพิ่มลูกเล่นหน่อยๆนะคะ ด้วยการเพิ่มกรอบหรือว่าทำให้ภาพของเรานั้นมีมิติมากขึ้น อันนี้นะคะ แพรเข้าไปที่กรอบนะคะสำหรับตัวกรอบเนี่ยเราสามารถใช้เป็นกรอบภาพก็ได้นะคะ หรือว่าทุกคนอยากเอามาตกแต่งภาพเหมือนแพรก็ย่อมได้เช่นกันค่ะ นี่แล้วก็มาย่อๆนะคะ ย่นๆเอาไปขยายไปค่ะ อันเดียวก็ไม่น่าจะพอนะคะ ใช้สองอันก็น่าจะสวยกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ เรียกว่าด้านล่างไหม <laughs> เลื่อนลงไปนะคะ แล้วก็ไปเจอคำว่าทำสำเนาเห็นไหมคะ แล้วก็กดไปที่ทำสำเนาค่ะ ตัวกรอบตัวนี้ค่ะ เราใช้มาตกแต่งภาพให้ดูมีมิติให้ดูสวยมากขึ้นนะคะ ตามสไตล์ของเราเลย ว่าแต่สไตล์ของเรานั้นคืออะไร อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ทำไปทำไปค่ะ จากนั้นเราเห็นไหมว่ากรอบมันทับตัวสบู่ของเราใช่ไหมคะ เราก็ไปแตะรูปสบู่ของเราอีกครั้งค่ะ แล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ แล้วก็แตะคำว่าด้านหน้า จากนั้นค่ะสบู่ของเราก็จะย้ายมาอยู่ด้านหน้าของกรอบอ่าที่เราตั้งไว้นะคะ จากนี้นะคะมันก็ดูจัดวางไม่สวยเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็สามารถใช้มือของเรานะคะ ขยับกรอบเพื่อตกแต่งภาพให้สวยงามตามใจเราสำหรับตัวนี้นะคะเราก็สามารถเพิ่มสีได้ด้วยนะคะทุกคนเราก็ไปแตะที่กรอบแล้วก็เข้าไปแตะที่คำว่าสีนะคะ แล้วก็เพิ่มสีเข้าไป อันนี้แพรก็จะเลือกเป็นสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ แพรชอบอะไรที่มันเป็น two-tone อ่ะแพรก็จะเลือกสีเขียวเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ บางครั้งน่ะ คนอาจจะชอบสีแบบเยอะๆ อันนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าดูสบายตานะคะ เราก็จะใช้เป็นแบบ two-tone นะคะ เราสามารถเพิ่มข้อความได้โดยการไปแตะที่คำว่าข้อความนะคะทุกคน จากนั้นค่ะแล้วก็แก้ไขข้อความเพิ่มเติมข้อความได้ อันนี้แล้วแต่เราจะใช้คำว่าอะไร จากนั้นค่ะก็เหมือนเดิมเลือกคำว่าตัวอักษรนะคะ ไปเลือกฟอนต์ของตัวอักษรที่เราต้องการได้เลย อันนี้แล้วแต่ทุกคนอยากจะใช้ตัวอักษรแบบไหนนะคะ ถ้าเป็นตัวภาษาอังกฤษนั้นก็อาจจะมีฟอนต์ให้เลือกเยอะหน่อยนะคะ ส่วนข้อเสียของแอปนี้นะคะ ก็คือฟอนต์ยังน้อยอยู่นะคะ แต่ก็เข้าใจไม่เป็นไร เพราะว่าแอปเขาก็ทำได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนอยากได้กรอบหรือว่าอยากได้ที่มันเป็นพื้นหลังแบบนี้ให้ตัวอักษรเราเด่นชัดมากขึ้นนะคะ ก็เข้าไปที่ลักษณะนะคะ แล้วก็แตะคำว่าพื้นหลังค่ะ เราก็จะได้พื้นหลังขึ้นมา จากนั้นนะคะก็จะมีสีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่ทุกคนอยากจะเลือกสีอะไร หากว่าใครมีความรักอยู่ก็ขอให้เลือกเป็นสีชมพูนะคะ <laughs> หลังจากนั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าเรียบร้อยแล้วเร็วมากเลย แล้วก็กดบันทึกไปยังอัลบั้มภาพของเราปกติได้เลยจ้า
และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แพรฝากคุณกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะ หรือไม่ก็เพื่อนๆของคุณที่กำลังเริ่มต้นในการทำออนไลน์ แพรแล้วก็ StarRichy ทุกคนสนับสนุนให้ทุกคนมีรายได้ไม่จำกัดนะคะ เราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ